สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักสุขภาพทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพาทำซุปฟักทองผสมไชยานะครับ นี่ หลังจากที่เราตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยนะครับ เราเก็บไชยามาครับ อันนี้ก็ได้เป็นไชยาแบบแตกใหม่อ่อนๆนะครับ ใช้ได้ทั้งก้านเลยอันนี้นะฮะอาชัยจะใช้ทั้งก้านแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอ่อนๆอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นใบแก่ใบล่างก็จะเอามาเฉพาะใบนะครับ ก้านไม่เอานะครับ เราก็จะใช้วิธีการลวกนะครับ อันนี้สำคัญมาก อย่าใช้ไชยาสดนะครับ ให้ใช้ไชยาที่ลวกเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันมีไซยานิกไกลโคไซด์นะครับ มันไม่ใช่ไซยาไนด์รุนแรงอะไรที่จะเป็นพิษต่อร่างกาย กินสดเป็นกำนี้ก็ไม่ป่วยไม่เข้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้รับสารตัวนี้เข้าไปสะสมในร่างกายเยอะนะครับ ทีนี้ถ้ามันโดนความร้อนมันจะสลายเร็วมากเลยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการน้ำเดือดๆต้มลงไปเลยนะครับ หรือลวกอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเองใช้ได้นะครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่เราทำรอไว้แล้วตัวนี้เป็นซุปฟักทองนะครับ ก็ใส่ทั้งถั่วทั้งนมธัญพืชอะไรแล้วแต่นะครับ สูตรใครสูตรมันที่สำคัญคือฟักทองเป็นตัวที่ทำให้ซุปนี้อร่อยนะครับ เราก็เอาไปต้มนะ ต้มรวมกันแล้วค่อยไปปั่นก็ได้ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นร้อนก็เอาไปปั่นนะครับ ก็จะได้เป็นซุปแบบนี้กินอย่างนี้ก็อร่อยเลย แต่นี้เราจะมิกซ์ใส่กับไชยานะครับ หลังจากที่ลวกได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่น้ำเลยนะครับ ใส่น้ำเพื่อลดความร้อนทันทีนะครับ ตรงนี้จะช่วยรักษาความสดความเขียวไม่ให้มันสลดนะครับ ลวกประมาณ 2-3 นาทีก็จะได้เขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ สารอาหารนี่สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับ แค่นี้เราก็จะไม่สะสมไอตัวสารไซยานิกไกลโคไซด์ที่มีอยู่นะครับ แค่นี้เองครับ อันนี้จริงๆเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นซุปกันครับ หลังจากที่ล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เย็นแล้วบิดเอาน้ำออกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราจะใส่ผสมลงไปเลยนะครับ ในซุปนี้แล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ ปั่นเสร็จแล้วก็ออกมาเนียนละมุนมากครับ ออกมาเป็นสีเขียวตองอ่อนนะครับ เราก็ใส่แก้ว นี่นะครับ เป็นซุปสุขภาพจริงๆเลยครับ ต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ มีทั้งโปรตีน แคลเซียม วิตามิน แร่ธาตุนะฮะ สารต้านอนุมูลอิสระนี่สุดยอดเลยครับ สูตรนี้นะ ใครได้ทำกินนี่ดีต่อสุขภาพอย่างมากเลยครับ